เดินบนพื้นที่สุ่มเสี่ยงนี่แหละครับหนุ่มเบียร์ SANYsy200c สายบูสายลุยทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง กลางลำคลองแล้วครับ ลำคลองห้วยดินทราย บ้านแท่นทับไทยตำบลหนองแวง ละหารทรายบุรีรัมย์ เดี๋ยวเบียร์เก็บพื้นเสร็จตรงนี้นะครับ ก็จะกลับขึ้นฝั่งครับ แล้วไปลงอีกจุดหนึ่ง เพราะว่าต้องปรับแผนครับ เนื่องจากว่าป๋าตะวันนั้นไปติดลมขวางทางอยู่ด้านหน้านู่น แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะหมายถึงก่อนหน้านี้ แล้วก็ ป๋าตะวันนี่ก็ได้ทำการนะครับเก็บพื้นล่วงหน้าไปก่อนแล้วเนี่ย ก็เหลือแต่จุดนี้ครับที่เป็นจุด เริ่มต้นนี่แหละเนี่ยเริ่มต้นจากจุดนี้ ค่อนข้างกว้างนะครับ ต้องเก็บส่งกันครับ เก็บดินส่งกันส่งต่อพี่ตูมตามเอาขึ้นฝั่งฝั่งนู้น ได้ระดับแล้วปัด ให้เสมอ ก่อนที่จะกลับขึ้นฝั่งครับหนุ่มเบียร์ งานลุยโหดๆนี่เบียร์บอกของชอบ โอ้ ไฟออกเลยครับ นี่แหละเป็นหินก้อนใหญ่ นอกจากดินโคลนแล้วก็ยังมีชั้นทรายนะครับ ชั้นของหิน เนี่ยก็เป็นหินก้อนใหญ่ครับ ขูดทีไฟแลบเลย อ้าวปาด นี่ครับปาดแล้วครับ ข้างล่างปัดข้างบนตกแต่งครับพี่ตูมตามโกเบ SK 200 Super X ฝั่งทิศตะวันตกครับเขตรับผิดชอบ ขยับเดินขยับถอย แต่งไปฝั่งป่าเจาะ เรื่อยๆครับ ชิวๆแล้วฝั่งนี้ชิวๆนะครับ ก็มีหนุ่มเบียร์แหละเดี๋ยวรอหนุ่มเบียร์ให้ เคลียร์เสร็จแล้วก็ขึ้นมาก่อน ค่อยจากกันไปสำหรับคลิปนี้ ดินค่อนข้างเละครับ พี่ตูมตามเอื้อมไม่ถึงหนุ่มเบียร์ต้องไปเก็บ ไปเดินไป ดินที่ว่าเละๆผสมกับโคลนก็ เละไป ค่อนข้างเยอะแล้วครับเพราะมันมีน้ำด้วยนะในตัวลำคลองเนี่ย ดูสิครับ หนุ่มเบียร์ยืนไปยืนมาก็ ลงไปเรื่อยแหละแต่ว่าก็ได้แค่เสียวแหละ โน่นแหละตอนขึ้นโน่นแหละ ถึงจะรู้ ไหวไม่ไหวก็ตอนขึ้นแล้วครับ อดใจรออีกสักครู่เนี่ยผ่านจุดนี้ก็ จบแล้ว ดูครับ เละเป็นโจ๊กเลย ตากสาดขึ้นไป ไม่รู้ว่าเหยียบอยู่บนก้อนหินหรือว่าเหยียบบนไม้นะหนุ่มเบียร์ตอนนี้ นี่ตากสาดขึ้นไป พอหรือยัง น่าจะเตรียมตัวถอยแล้วครับใกล้แล้ว ใกล้ได้จังหวะถอยแล้ว โอ้หินหินหิน เสียงนี้หินแน่นอน ดูดิครับ เบียร์บอกขอเล่นด้วย โอ้ ควันออกเลยครับ ควันโขมงเลย มีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยครับ ไม่ได้มีแต่ของเหลวนะ ของแข็งก็มี โอ้ ระวังฟันหักนะหนุ่มเบียร์ อ้าว ขึ้นฝั่งซะแล้ว โอ้ย เลยไม่ได้ดูตอนขึ้นเลยหนุ่มเบียร์ หยุดภาพเอาไว้แล้วก็มาเดินดูฝั่งของป๋าเจาะ มัวแต่คุยครับ โง่ มัวแต่คุยข้ามฟากอยู่ฝั่งโน้น <laughs> กลับมาอีกทีหนุ่มเบียร์ขึ้นฝั่งแล้ว ดูร่องรอยก่อน ร่องรอยนี่ตูดเปื้อนอยู่นะ ร่องรอยน่าจะบู๊พอสมควรนะหนุ่มเบียร์ ขึ้นฝั่งปลอดภัยนะครับ เนี่ย 50 เมตรแรก เบียร์เป็นไงเบียร์ เป็นไง ตอนขึ้นเป็นยังไงบ้าง ตอนขึ้นเป็นยังไงบ้าง ฮะ ลื่นนิดนึง โอ้ย พลาดเลยอ่ะ มัวแต่ไปเดินเล่นนะ <laughs> ไม่คิดว่าจะเสร็จง่าย โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ครับ